การเป็นนางงามนะคะ การที่มีหุ่น fit and firm เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ ในบางครั้งเนี่ยเราออกกำลังกายไปแล้ว แต่ว่าหน้าท้องของเราเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนค่ะ ชมพูก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำ sexy line ค่ะ สวัสดีค่ะ ชมพูค่ะ อาทิตาพยัคฆ์นะคะ มิสแกรนด์ร้อยเอ็ด สองพันยี่สิบ ค่ะ ค่ะวันนี้ชมพูก็มาทำการดูดไขมัน sexy line นะคะ กับคุณหมอหนึ่งที่ Rattinan Medical Center ค่ะ เพราะว่าการเป็นนางงามนะคะ การที่มีหุ่น fit and firm เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ และการออกกำลังกายอย่างเดียวมันก็ไม่พอ ในบางครั้งเนี่ยเราออกกำลังกายไปแล้ว แต่ว่าหน้าท้องของเราเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนค่ะ ชมพูก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำ sexy line เพื่อให้มีหน้าท้องที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ชมพูรู้จักผ่านจากพี่ที่รู้จักกันนะคะ แล้วก็มาหาข้อมูลเพิ่มเติมที่หน้าเพจค่ะใน Facebook ค่ะ ก่อนที่จะมาที่นี่นะคะ ชมพูก็ได้ศึกษาข้อมูลมาแล้วนะคะ ก็เห็นว่าที่นี่เนี่ยมีอาจารย์แพทย์นะคะ ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการทำ sexy line ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะที่นี่มีการให้บริการตรวจโควิดฟรีก่อนที่จะเข้ารับบริการด้วยค่ะ ค่ะที่นี่ก็อบอุ่นมากๆเลยนะคะ พี่ๆพนักงานเนี่ยก็ดูแลแล้วก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ เดี๋ยวชมพูจะเข้าไปดูดไขมัน sexy line แล้วนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ก็อยากจะฝากถึงคนที่กำลังจะตัดสินใจที่จะดูดไขมันนะคะ ว่าให้ลองมาปรึกษาที่ Rattinan Medical Center ก่อนนะคะ เพราะว่าที่นี่มีอาจารย์แพทย์ค่ะ ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านของการดูดไขมัน sexy line นะคะ และก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ